สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เขยหล่ากำลังปิ้งปลาทูพี่น้อง
ยังปิ้งปลาทู
แม่น
เดี๋ยวปิ้งชิ้นหลอด
ชิ้นหลอดไม่มี ปิ้งปลาทูกินข้าวเที่ยงพี่น้องตำบักหุ่ง น่าสิสุกแล้วแหละเนาะ ตัวนี้คือยากแท้
ติดเล็กอย่างไปแล้ว
ไปเบิ่งทางเทิงก่อนพี่น้อง
ฮะมึงเย็นเลยเนี่ย
โอ้ย
ว่าให้กูแต่งคือย่างเหรอวะ กูเห็นของมึงกินจะเถื่อ กินเลยเศร้าบวชต้นบวชโต
โอ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
นี่แหละพี่น้องห้องเนาะ
นั่งลงขามา
ก่อแล้วหมดแล้ว
ต้องอยู่ใจ
ยังเหลือแต่สาบมัน
สวัสดีพี่น้องกูจะพาผมมาเลาะเบิ่งเลย
ผู้
เล่นงานใหญ่มากเลย
<laughs> คุมงาน ผู้เบิ่งพี่น้อง นี่แหละกำลังสาบ
เรื่องยาวมากเลยเดียว
กำลังสาบพี่น้องสาบ
เพื่อที่ยังไง มันจะท่าใหม่เว้ยเลย
ยังเหลือแต่นะ ยังบ่ทันได้อุดตัวนี้
เห็นช่องอากาศ
ในช่องอากาศเลยบ่
โถ
<laughs> พอดีแอร์ออกหมด
นะ
พอดีแอร์ออกหมดตัวนี้อุดแล้วพี่น้อง ตัวนี้บ่มีช่องอากาศอุดแล้ว
ต้องการอย่างนี้เลย
โดย สาบคือกันอันนี้ก็ทางในแล้วเรียบร้อย ยังเหลือแต่ทางนอกอย่างเดียว ทางในนี้ เออยังเหลือนี่เนาะ ยังบ่ทันเรียบร้อยซ้ำ คิดว่าเรียบร้อยพี่น้องยังบ่ทันเรียบร้อยเนาะ ยังหลายเติบอยู่ตัวนี้ ถ้าอยู่มันเปิดพัดลมเป่ามาทางนี้มันก็เย็นเติบเนาะสำหรับช่างผู้เฮ็ดทางในก็ได้ ประตูก็เปิดให้มันโล่งพอได้หายใจ ห้องอันนี้มันสิใหญ่กว่าห้องเฮาพี่น้องห้องสองห้องนี่นะ ใหญ่กว่าห้องหม้องเฮานอนหม้องเขาลุงเขาป้าสินอนนี่ ลื่นกัน ห้าสิบเซนบ่หรือก็หลายเติบเด้พี่น้อง ความกว้างนะ ห้องซุมนี้สิกว้างกว่า กว้างกว่าหลายเท่าอยู่ น่าสิบ่เกินสองอาทิตย์ก็สิแล้ว สาบทางนี้ยังสาบอยู่ ใกล้สิพักเที่ยงกินข้าวแล้วแหละพี่น้อง ใกล้สิพักกินข้าวเที่ยงแล้ว จ้างมาคุ้มเลยพี่น้องก็หิวข้าวแฮง
หิว สบายดีพี่น้อง
เพราะมันพ่อใหญ่ข้ามอื้อพ่อใหญ่ข้าม
คน คนนอนเบิ่งงัวก็หิวคือกัน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข้ามเพราะว่าบ่ทันอยากเนาะ ไปเซยนี่
โอ้ได้สิบ่ค่าแขวหอเนาะสุดยอดหอนะมานั่นแหละ
เอาพวกมันเถอะ
หมักพริกแดงก็ได้เอาหมักพริกแดงนะมันจังสีสัน ตัวเทิงน่ะเด้หมักพริกแดง
กระเทียม
ก็นั่นแหละกระทงกระเทียม น้องโซลาสิตำบักหุ่งกับข้าวเฮามื้อนี้ง่ายๆ ปิ้งปลาทูตำหมักหุ่งหรือว่าหมักสว่างเนาะ
ยัง
ตอนนี้เราก็เที่ยง หยัง
ยังมาสว่าง
หมักหุ่งหรือหมักสว่าง มันหุ่งเฮือง ปนกันบ่
คนกัน เอาอยากได้กินเผ็ดๆตัวนี้ได้เผ็ดสุด
เอาโลด
หน่อยนะท้องยังบ่ดี
เผ็ดที่บ่เผ็ดเนี่ย
พอดีแซ่บมันนะ
บ่ได้เสีย
เผ็ดหลาย
เผ็ดได้
แม่เด็กก็ได้
กระเพาะกระเพาะบ่ดี
ไปส่งกินแม่นะคันอยาก
ฮะ
โสมน่ะ พ่อใหญ่ฟาร์มส่งกินโอ้ยซื่อๆอยู่น้อยว่า
กระเพาะบ่ดีซุมื้อ
อืม
บ่มี
เออโอ้
ไป
เขาเจ้ามาหาชื่อเล็กเสียด บ่มี มีบ่อยู่มีอยู่
ซื้อบ่พรประมาณนี้ ห้าพัน
ป๊าด หมกพริกพี่น้องคนนะ
อ๋อ
เอาไว้อันเกลือไก่
แพง
ไว้เกลือข้าวใส่ไก่ให้ไก่ เริ่มตายแล้ว
เมียนให้ร้านเล่น
ซื้อเท่าไหร่
ตำนะพี่น้อง
บ่
ปลาแดกปรุงบ่ใหญ่ใช้ปลาแดกปรุงนี่แหละเนาะ
ใส่ปลาแดกปรุงด้วย
มันจังจัก
เขาว่าใช้อะไรอย่างเขา
เขามาแต่เล่นน้ำ นอนเผางัว
เอาไปนอนเผา
ถ่ายทอดข้อยก็สิถ่ายขึ้น จะถ่ายแล้วข้อยสิถ่ายตอนนี้
หมดอัน อีแม่นห่วยเราขายบ่ได้หยัง
เนี่ย
เออ
บ่ได้เก็บไว้ได้บ่
ขาย
มันคือลาย รถถีบนะก็แค่ว่าเหตุที่ยัง
<laughs>
ถ้าเอาเราก็ปลูกเมียนั่นแหละ ขายมันยาก
มีเห็นตั้งแต่มาอยู่สามปีแล้วยังปลูกอยู่หม้องเก่าอยู่
รถถีบห้างนะ
เออ
มันไม่เป็นขี่เนาะ
บ่
เดี๋ยวแพงไว้
ฮะ
หาไปที่
ยันถีบขึ้นโน่นบ่ได้
ก็น้ำตาลเบิดบ่เฮ้ย
อือจักนะ
ใส่ยังน้ำตาลนะ
ใส่บ่
โอ้
บ่บ่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ใส่บ่แกงหน่อไม้คือใส่น้ำตาลเนาะ
โอ้บะเทือนเพิ่นน่ากินแต่น้ำตาล
เนี่ยผมจะ โอ้ยโอ้ยกินไม่ค่อยนะ
ขาดหวานบ่ได้บ่จ๊ะ
มันจะเจ้าไม่กิน
สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ
บาย
ใส่หมดเลยนะปรุง
มา วันนี้ฝีมือแม่มารเหมือนเดิม
บ่เคยตำบักหุ่งเลยพี่น้องครั้งแรกเลยเนี่ยแม่น
บ่เคยตำ
มักนาวน่ะใส่แล้ว คือใส่น้อยอีแท้
บ่เคยตำบักหุ่งเคยแต่
เครื่องหมาก
เคยแต่ใส่ผัวตำมื้อนี้ผัวใส่เมียตำมื้อนี้
ใส่อีกหมดเป็นหมากสองหมากพู้น
บ่มีผสมแน่
อาหาร อาหารหลักตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อ่าแล้วแต่เนาะแล้วแต่ฝีมือไผตำ
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีอั่นบ่แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแกงหน่อไม้
แม่นเปลี่ยนเป็นตำบักหุ่ง
มาบ่แม่นอยู่ในหม้อนะบ่
บ่
บอกมาเด้อ
ยังยังอยู่หน่อยหนึ่ง
<laughs> บ่ว่าติอั่นบ่ว่าติแกงลำหน่อไม้นะ <laughs> แกงลำไม้
ขอโทษขออภัยพี่น้อง มาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ หิวแล้วนะ
ไปเอาไปสิไปเอาบ่วง หรือว่าบ่สดก็ได้
มาพี่มาติเขา
หายผลงานกูเด้อลงมาลงตุยหายเลย
อืม
น่ะ
ก่อนเรา
บ่ต้องยาก
อืม
ต้องยากแล้วหายแล้วกินน้ำลัง
คนนอนเบิ่งงัวสิกินก่อนบ่
สบายดีป่ะลุง สบายป่ะลุง หาก่อนซะ
ฮะนั่งท่าออกออกออกแต่วงก่อนโลดนั่งท่านี่กลืนน้ำลายกึกๆเลย แกะแกะมาแกะมากันกระถินท่าลุงแหละ เออ แกะห้วยโลด เออคือคือ น้อยแกะห้วยแกะเข้าปากเลยบัดนี้
น้ำแม่มอน
ไม่ใช่
กระติกน้ำ มา
ปลาทะเล
มีทั้งปลาน้ำจืดมีทั้งปลา น้ำเค็ม
พวกปลา ทูน่ะมันอยู่ที่น้ำเค็มบ่
เก่าไปครับ
นี่
อ๋อ
ซุมพ่อใหญ่สร้างเพิ่นก็กิน
อยู่ในนี่ก็มีเอ้
น่ะ บ่แล้วพอให้ไปเอาพอบ่ไปเอา
ปลาพูดเหรอ
อืม นอนลุงเตี้ย
ยัง
ถูก
ประตูใส่
ทีนี้เสามันนั่งไป
เออขึ้นนั่งโลดพ่อเฒ่า
พูดน้ำจืด
ให้ ให้ลุงคำแหล่ยืนผู้เดียว พ่อเฒ่าก็ได้ยืนกันเตียงน้อยเกิน
มา
โอ้ยเตียงน้อยเกิน
นะไปบุกซอง
ชื่อนั่นชื่อนี่บ่ เอาตามไปเช็ค
เออ ไปเช็คไป
ตามไปสั่งบ่ ตามไปเช็คตามไป เจลมีแล้วอยู่กับนายผู้เอาบ่
เอาแล้ว
นี่ร้านเหรอ
อันนี้ของกูเนี่ยเนาะที่ชอบ มาจากเกมแล้วคุณถึงเธอแต่กลางหลังเขา แอนเลยบ่
เจ็บแหละ
ว่าเจ็บยาแล้วมันเขาเจ็บ
งัวบ่ห้องแห้งต้มน้ำ
เอิ้นใช่เนาะบ่ได้ยินเจ้านะ
คักๆเลยบ่
ผมว่าอยู่ใกล้เจ้าแล้ว ต้องอยู่บนไปกินเหลือเลยนะว่า บนมาคุ้นไปไปอยู่ใกล้เนาะ
กินแล้วบ่ลุง
เออก็อยู่นะว่าเพื่อนไปเลี้ยงใกล้กันว่ะ
ไปเลี้ยงเจอกันเนาะลุง งัวกินข้าวงัวกินข้าวก็บ่ได้ยิน
นี่มันคุ้นกัน
ฟาดซะ ใครอยู่ได้ยังถือสันหลังถือโตเนาะ ถือแนวอื่นหน่อย
เอาช่องเถอะ
เบิ่งช่วงเลยคนคนนอนเบิ่งงัวกินขนาดเลยหิวข้าวแห้งกว่าสร้าง
ไอ้แหละ
พูนพูน
เอาชิ้นหมูมากกูพากันใหญ่งัว
ยังบ่ทันได้กลืนเอาข้าวใหม่ห้อยแค้นติ
เขาหักกันมาบางแปดโมงจ้ะ
ไปใส่มา
เอาเขาไปทำเลย
เนี่ย
เขาไปไปเขาไปแบบยังอยู่น้อยหนึ่ง เอาออกมา
ยังลูกสาวสิมาแล้ว บ่ได้ไปกับโรงเรียนตอนแรกบ่
เป็นข่าวเงี้ยนี่นะ
บ้านปัง
มันจะมานอนไปบ่มื้อแลง
แม่น คือว่ามื้ออื่นวันเกิดหมอบ่
มันเกิดจากปฏิได้เนาะ
ต้องใช้เป่าเค้กกันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิ กินหยังกัน
โอ้โหยังไม่เห็นไม่กินเลยกิน
บ่มีกินแล้วกินบ่มีแล้วก็คือบ่กิน บ่ฮู้หยังเลยได้ แผนกกินกับบ่ฮู้กินน่ะนะ
กินอย่างเดียว
มีแล้วก็กินบ่มีแล้วก็บ่กิน ลาแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี